ใครอยู่หน้าแลนมึงยืนแอคทำพี่อะไรเข้ามาดิ บนรถอ่ะโหล
มีใครอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใครวะมึงไปตามมาดิ นั่นน่ะที่มันยืนอยู่บนรถสีดำอ่ะใครวะ
เล่นตระกูลเหรอเขาครัวยังขึ้นไม่ได้เลยนะ
พี่แพท
แต่ว่าคนรู้จักเหลือกันอยู่สองคนเดียว
โดนเพื่อนทิ้งไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ครบ
ไอต่อตอนแรกมึงถามเรื่องอายุใช่ปะ ต่ออยู่ปะวะนี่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 ฝั่งฝั่งฝั่งมาใหม่อยู่ตรงนี้ฝั่งมาใหม่อยู่ตรงนี้ฝั่งมาใหม่อยู่ตรงนี้ไอเฟลิกไอไทคานไอทะเลมาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่อยู่อยู่ในสีเหลืองอยู่ในสีเหลืองไอคนเก่าต่อแถวเนี่ยมึงอ่ะ
มาก่อนเป็นพี่นะครับ
คนเก่าต่อแถวแถวละห้าได้แถวละห้า คนเก่าต่อแถวละห้าฝั่งนู้นอ่ะ
อันนี้ผมยังใหม่หรือเก่า
มึงจะอยู่ไหนกันเร็วมึงเหอะเร็วเดี๋ยวละ แล้วใครยืนเหม่อเนี่ยโหล
มาแล้วครับมาแล้ว
ไม่มึง
ฝั่งนี้น้อง
มึงฝั่งนี้ฝั่งนี้พาฝั่งนี้แป๊บนึงเดี๋ยวกูตามไปสองคนนี้ก่อน โหลเฮ้ย อยู่ปะเนี่ย ไอแพท แพท โหลแพท ใจนะไอสัตว์ เอ้ยเอาทีละคนนะใครพูดแล้วมึงเดินเข้ามาในวงเหลือง แล้วไอ้พวกนี้มึงต้องจำเสียงมันด้วยนะเว้ย เข้าใจใช่ปะ
พี่ทำเสียงหล่อไหม
จำไว้จำไว้
พูดชื่อด้วยพี่แบบ
เออพูดชื่อด้วยพูดชื่อด้วยพูดชื่อด้วย
มึงมึงมึงต้องจำเสียงมันไว้ด้วย
ไอ้ที่มามึงมาใครที่มึงมาใครอะ
พี่
ไอ้ท็อปไปต่อฝั่งนู้นเลย มึงต้องพูดชื่อด้วยนะเว้ยพูดอายุด้วยนะมันจะได้ฟังกัน ทีละคนเลยใครพูดแล้วเข้ามาวงเหลือง
เปิดก่อนเลยครับเพราะว่าเป็นพี่
เอาเลยเร็ว
แก่สุด
เอาเลยพี่นัท
เฟยครับอายุสามสิบสี่
อายุสามสี่
ไปเข้ามานี่มาฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ดิเอาไว้ฝั่งนี้ดิพูดแล้วเข้าวงเข้าวงมาเลยเออ
ทอยครับอายุยี่สิบสอง
เออ เออพูดแล้ว
ครับอายุยี่สิบสามอีกห้าวันยี่สิบสี่ครับ
เออไปพูดไป พูดไป
ครับอายุยี่สิบ
พูดไป เฮ้ยอย่าเบอร์ดิเฮ้ย ไม่ได้ยิน
วงไม้ว่าไอ้รัววงไม้
คิรัวสิบเก้าครับ
เออไปต่อ
เบต้าสิบแปดครับ
เออเบต้าสิบแปดไปต่อ
คารอสยี่สิบครับ
อ่าคารอสยี่สิบไปต่อ
เต้ยี่สิบหกครับ
นี่พูดเพราะไปต่อ
ยูยี่สิบแปดครับ
เออไปต่อ
แอนดิวครับแอนดิวยี่สิบสาม
เออไปต่อ
เอ่อลายี่หกครับ
เออไปต่อ
เซนยี่สิบเจ็ดครับ
เออไป
ดีมสิบแปดครับ
เออไป
ไม้สิบเก้าครับ
เออไป
ไม่มาก่อน
ใครอะ
ขอโทษผมลืมเปิดไหมเจ็ดครับอายุสิบห้า
สิบห้าอันนี้สิบห้านี่คือสิบห้าจริงนะกูบอกก่อนนะไม่ไม่ได้โกหกนะอันนี้มันสิบห้าจริง
จาวิท
เออ
จาวิทยี่สิบสองครับ
ใช่มันสิบห้าจริง
จัสตินยี่สิบครับ
อาหลง ไอซียี่สิบสาม โอซียี่สิบสาม
นี่นี่
กิโลทำไมมึงกิโล
ที่ทองที่ทองครับอายุยี่สิบสี่
อ่าทีนี้ทีนี้พวกมึงเนี่ยอยู่ดีเคมาก่อนถูกไหมมึงมีเรื่องที่มึงต้องรู้ไอ้ทอยเอามานี่ มึงจำอ่ะมึงจำเหตุการณ์วันที่แลนเหลืองได้ไหมที่กูอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะ ที่มึงโดน เจ อาร์ มาบอกว่าอะไรที่มึงยักคิ้วใส่อะไรนั่นนะไม่รู้ว่านั้นพวกมึงมีใครอยู่ในเหตุการณ์บางที่มันลั่นๆอะ จำได้ปะ เฮ้ย
เหมือนยุคนั้นพวกผมจะยังไม่เข้าพี่
แต่มันน่าจะมีคนอยู่ปะตอนนั้นนะเพราะว่าพี่จำได้ว่าพี่พี่จำได้ว่าไอ้หมายพี่ว่าพี่ว่าจำได้ว่าไอ้หมายมาแล้วตอนนั้นอะ อ่ะอันนี้คือ
ถ้า
นี่คนนี้เลย
มันแล้วก็น่าจะเจอก็น่าจะอยู่กันหมดพี่
อ่าเนี่ย ไอ้ทอย
เฮ้ยมาแล้วอย่าย่อดิ
จากใจเกเรมันอยู่ เจ อาร์ มาก่อน ซึ่งคนที่มันลั่นวันนั้นก็คือคนนี้แหละ เผื่อมึงอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อะไรกับมันก็คุยกับมัน นี่แหละตัวนี้เลย
กระทืบไปเหี้ย
ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
อะไรเหมือนเหมือนโดนลากมาให้เขากระทืบเลยเนาะ
มึงก็มึงก็พูดสิมึงก็อธิบายไปสิวันนั้นมึงเออเป็นอะไรก็อารมณ์เกย์ก็พูดไปสิ
อันนี้
วันนั้นกูอยู่ในเหตุการณ์มึงยักคิ้วเหรอมึงยักโอ้โหมันลั่นมากเลยวันนั้นน่ะ
ไม่ได้มีเจตนาอะไร
เออก็นั่นแหละพูดไป
ติ๋มไปมาแววอะไรวะเนี่ย
เออมึงพูดดิ
เอ้ยมา
หันหน้าดิหันหน้าพูดใส่พวกมันด้วยดิ
ทอยติ๋มจัดเลยทอย
แกแกเขาส่งส่งสารส่งสาร
เออ
แค่นั้นเองผมไม่มีอะไรหรอก
เออแค่นั้นเองเผื่อแบบมึงติดใจอะไรจำเสียงมันได้เนี่ยมันคือไอ้คนนี้แหละ
แหมวันนั้นรุ่นใหญ่เลยนะ
อืม โอเคมา
วันนั้นรุ่นใหญ่เลย
จบแล้วทีนี้รวมฟัง คือแก๊งจะส่ง เริ่มวันเสาร์หน้า โดยเราจะส่ง เงินล้านห้ากับ passkey สามดอก เฮ้ย
โกด
ghost key โอเคโทษที ghost key สามดอก แค่นี้ ง่ายๆ มีใครไม่ไหวไหม ฮัลโหล
ไหวผมไหวครับ
โอเคชิวๆอยู่แล้วพวกมึงนักรบเล่นล้าน ทีนี้เนี่ยกูจะบอกอย่างที่พวกมึงแต่ที่เราคุยไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือ จะเรื่องดราม่าเรื่องเฮียอะไรเรื่องนี่นั่น กูไม่สน สุดท้ายแล้วกูฟังมุมมองจากพวกมึง กูฟังเหตุผลจากพวกมึง หรือว่ากระบอกเสียงว่าสิ่งที่มึงไม่ได้โต้ตอบหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นกูไม่สน เรื่องของมึงจะผิดจริงในเรื่องไหนกูว่ามันก็เรื่องของมึงมึงก็มีส่วนในทำที่แบบ ไม่ว่ามึงจะเป็นการตอบโต้หรืออะไรก็ตามแต่หรือการกระทำอะไรก็แล้วแต่ กูไม่ตีว่ามีใครถูกผิด สุดท้ายแล้ว มันก็เป็นเรื่องในเกม มองแค่นี้ ไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่มีอะไรแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมึงมีเรื่องอะไรที่มันแบบ รู้สึกว่ามันควรจะคุยกันแล้วมันให้โอกาสกันได้กูเป็นคนให้โอกาสคนอยู่แล้วแต่ถ้ามีอะไรก็ขอให้บอกกันตรงๆแค่นั้น ทีนี้ สิ่งที่กูเป็นห่วงคือเรื่องเคลียร์ใจพวกมึงเคลียร์ไปหมดแล้ว private เคลียร์คุยไปหมดแล้ว หลังจากนี้คือกูอยากให้พวกมึงเป็นครอบครัวเดียวกันที่แบบว่าเป็นแก๊งเดียวกันจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือใครก็ตามแต่อายุอายงไล่ไล่เลี่ยกันความสนิทสนมไม่ว่าจะในเกมหรือนอกเกม มึงต้องช่วยกันคนละครึ่งทาง ง่ายๆใคร
มีคนเพิ่งมาพี่ดำ ไอเลสไอเลส
ไอเลสเพิ่งมาไม่เป็นไรเลสเด็กใหม่ <coughs> คนละครึ่งทางพวกมึงต้องช่วยกันคนละครึ่งทาง เพราะฉะนั้นทั้ง ฝั่งที่อยู่อยู่แล้วหรือฝั่งที่มาใหม่มึงต้องช่วยคนละครึ่งทางหลังจากนี้คือมึงจะเป็นอยู่ในแก๊งเดียวกันชื่อจริงๆแล้วซึ่งแก๊งเราเนี่ย มันก็คือเซนเซนั่นแหละแต่ตอนนี้พวกกูโดน นั่นแหละโดนยุบแก๊งมันก็เลยต้องใช้ชื่อมูลเลอร์ไปก่อนสีเขียวไปก่อน ในขณะที่เราติด cooldown หกสิบวันนับถอยหลังตอนนี้ก็ผ่านมาน่าจะสองสัปดาห์เหลือประมาณสักสี่สิบวันมั้งประมาณที่จะกลับไปใช้ชื่อแก๊งเดิม ซึ่งสิ่งที่พวกมึงควรรู้หรือสิ่งที่พวกมึงควรเตรียมตัว ส้นตีนมันจะมาหามึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะพวกกูมีโจทย์กัน พอ get ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้คือเราก็เตรียมความพร้อมที่สุดที่จะทำได้ ถ้าเจอถ้ามี เล่นก็ต้องเล่นแต่ถ้าเมื่อไหร่เมื่อถึงเวลาที่เราพร้อมซึ่งตอนนี้ก็มีน้องไปต่างจังหวัดบ้างไปนู่นนี่นั่นก็ใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ วันก็จะกลับมา ก็ตรงๆไปเลยช่วงนี้ก็อยู่ใน phase ที่แบบว่าพวกมึงอาจจะต้องเตรียมตัวเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าใครพร้อมขึ้นปืนขึ้นอะไรให้บ้างยืมแก๊งอะไรยังไงเท่าไหร่คิดว่าตัวเองไหวแล้วยังไงก็ขึ้น จากที่ปรึกษากับแพทวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีสามสิบกระบอกอัพซึ่ง พี่มองว่า มันยังพอได้เล่น เข้าใจปะเรื่องรถเรื่องอะไรการชงการเช่าอาวงอาวุธปืนปืนส่วนเรื่อง performance พวกมึงที่มาใหม่ ไม่ห่วงเลยเดี๋ยวกูพูดตรงไม่ห่วงเลย มึงคือ top tier แล้ว ประสบการณ์สูงด้วยสำหรับที่นี่ในเรื่องของจะปืนบนรถจะอาวุธปีศาจทั้งหลายแหล่แต่ละคน เดี๋ยวจะมีคนที่มาเข้าช้ามีชอนจบ story ตีสามวันนี้ ก็ต้อนรับน้องมัน แล้วมีใครอีกนะไหม
โฟกไม่ตื่นเลย
ไอ้โฟกยังไม่ตื่นตัวลั่นและอีกคนหนึ่งใคร
มินมินยู
อ่าแล้วขาดมินยูซึ่ง <coughs> อ่าจะชี้แจงแบบนี้ มีคนที่เข้ามาใหม่ที่รับเข้ามาแล้วก็มีเลสเฟลิกไทคานทะเลแต่จริงๆสล็อตมันเกินหนึ่งแต่ตอนนี้คือเนื่องจากว่าก็เหมือนกับรับน้องเข้ามาแล้วในแก๊ง แต่ถ้าสมมุติว่าตอนที่สล็อตจริงมาเต็มก็อาจจะต้องพักน้องสักหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ก่อนเพื่อรอให้คนที่จะ fade ออกหลังจากนี้หนึ่งคนแล้วให้น้องเข้ามาเติมก็แจ้งให้ทราบ แต่ทีนี้เนี่ยความเด่นของไอ้เฟลิกไอ้ไทคานของ ทะเลเนี่ยมันก็เด่นกับคนละด้านแต่ในนี้กูก็พยายามจะพูดมึงเกี่ยวกับพูดให้มึงเข้าใจตรงกันเรื่องเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวเองซึ่งในแก๊งเนี่ยมึงจะปรมาจารย์ด้านไหนจะของมีคมจะไม้จะปืนคือแม่งมีให้มึงครบทุกด้านเพราะฉะนั้นมึงต้องพัฒนาฝีมือตัวเอง สำหรับคนใหม่นะ เพราะกูเชื่อว่าพวกมึงสามารถขึ้นมาใน tier top ได้หมด แต่ทีนี้คือถ้ามึงไม่มีความพยายามมึงไม่มีความกระตือรือร้นกูก็พูดกับมึงตรงๆเลยว่าถ้าสมมติว่าถึงวันนั้น กูไม่อยากให้มึงเป็นแกะดำในแก๊งหรือว่ารู้สึกว่ามึงเล่นแล้วมันอึดอัดเพราะฉะนั้นแล้วก็จะคุยตรงๆถ้ามึงจะต้องถูก drop มาต้องถูก drop เพราะที่นี่มันคือการแข่งขัน แพ้ได้แต่ขอให้แบบสมศักดิ์ศรีขอให้ไปสู้ หวังว่าจะเข้าใจตรงนี้ ส่วนแผนการเล่นแม่งง่ายมาก พวกมึงปันสมองทั้งนั้นอะ เผลอๆนี่กูน่าจะเหนือน้อยกว่าลงด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเรื่องของการนำเกมหรืออะไรพี่จัดการให้อยู่แล้วเรื่องนั้น หลายๆหัวก็ช่วยกันก็ดี แค่นั้นเลย แล้วก็หลักๆสิ่งที่กังวลก็คือเรื่องของความสนิทสนมก็คงคิดว่าไม่น่าห่วงเพราะว่าต่อรับปากแล้วถูกไหมใช่ไหมต่อ
ครับพี่ถูกครับ
เออมึงก็คงน่าจะ
แต่คือผมมีคำถามครับพี่
เอาว่าไป
อย่างสมมติพวกผมเข้ามาเนี่ยแล้วมันมีตีตามพวกผมมาพี่พี่โอเคถูกไหมครับ
กูโอเคกูรับได้ ถ้าคนไหนที่พร้อมจะคุยกับเราและเคลียร์กับเราแบบ happy เราจะเคลียร์เขาแบบ happy แต่ถ้าคนไหน แก๊งไหนหรือว่ากลุ่มไหนที่เคลียร์กับเราไม่ happy โดนส้นตีนเราก็จะโดนไปด้วยกัน เรารับเราก็จะรับด้วยกัน เราคือแก๊งเดียวกันเราคือพวกเดียวกัน ไม่ว่าจะปัญหาที่สร้างมาก่อนหน้าปัญหาที่มาเกิดในปัจจุบันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่มีเลี่ยงไม่มีโทษกันสนุกก็สนุกด้วยกันชนะด้วยกันแพ้ด้วยกัน ทุกคน happy แค่นั้นจะซุนก็ซุนไปด้วยกันเว้ยเราชัดเจนแค่นั้น
โอเคครับถ้าพี่พูดอย่างนี้ผมก็อุ่นใจครับ
อืมแค่นั้นมึงพูดอย่างนี้ก็โอเคจากที่ปกติเมื่อกี้กูบอกมึงว่ามันอาจจะต้องเตรียม เราก็อาจจะต้องเตรียมเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ก็ดีถือว่าเป็นเติมไฟแล้วก็เพิ่มความสนุก แค่นั้นเลยเดี๋ยวส่วนเรื่องที่จะ ทะเลาะเบาะแว้งความสัมพันธ์จะดามงดราม่านู่นอะไรกูไม่สนสุดท้ายแล้วกู ฟังเหตุผลพวกมึง ฟังมุมมองพวกมึงแล้วก็มึงไม่ได้เหี้ยกับกู แค่นั้นพอ ส่วนเรื่องอะไรเรื่องในทรงนิสัยอยู่กับกูเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ย มึงรู้อยู่แนวทางกูเป็นยังไงแล้วกูอยากให้พวกเป็นเด็กดีทุกคนนะ ย้ำว่าทุกคนอย่าแตกแถวอย่ามีกำแพงต่อกันอย่ามีเส้น ในการที่จะเข้าหากันใครพูดน้อยมึงก็ต้องพูดมาก ใครพูดมากมึงก็เบาๆให้น้อยลงหน่อยให้มัน balance หน่อยเออเดี๋ยวมันจะหมั่นไส้กันซะเปล่าๆแค่นั้นเอง อยากให้สนิทสนมกันไวๆ ทีนี้กูพูดมาเยอะแล้วไอ้หมายมึงเอามั่งดิ เกลียดพูดละ
พูดอะไรไม่ได้มีอะไรจะพูดก็
อืม
น่าคุยที่เราคุยกันไปแล้ว
อืมอย่าดื้อนะขอร้องเลยอย่าดื้อเลย แล้วก็อยากให้สนิทสนมกันไวจริงส่วนใครอยากพูดอะไรก็พูดเลย ขอบคุณมากที่ทุกคนให้ความร่วมมือครับผมไม่มีนะ มีไหมมีเหอะโคหลองมีเหอะอ่ะ
มีครับพี่มี
อ่ะว่าไปรับ
แบ็คบ็อกทุ่มครึ่งครับเจอาไม่อยู่
เอออ่ะไอฟินนัวอยู่ไหน ไอฟินมึงมีสนับเจ็ดถูกไหม
มีครับแต่เก็บตู้ไปแล้ว
เก็บทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใช้ครับ
นี่มึงได้ใช้แล้ว มึงยังไม่รู้หนึ่งลิตรของมันนะดิสิ่งที่พวกกูกำลังตามหาแล้วพยายามจะอัปเกรดให้มันมีอยู่ในแก๊งเนี่ย แต่กูหยุดตีไปแล้วเพราะว่ากูไม่ค่อยว่างแล้วก็ไม่ได้มีของไม่ได้ฟาร์มไม่ได้อะไรขนาดนั้นกูอยู่สุดที่เลเวลหกตอนนี้เอาเฟยกำลังทำอยู่เดี๋ยวเฟยกับแทนทำอยู่ เพราะฉะนั้นมึงไปเอาออกมาซะ เออมึงไปเอาออกมาซะใครที่แม่งขยันแล้วมึงอยากจะทำกูมีให้มึงเป็นร้อยสองร้อยทีอ่ะ ช่วยกันแต่กูไม่มีไวเบนะแต่หมายถึงเรื่องของอ่าการแตกกับกล่องตีอ่ะ เราจะช่วยกันเพราะฉะนั้นมึงเห็นฤทธิ์ของมันแล้วว่าแม่งมี Impact สำหรับ Black Box และ Story ขนาดไหน ใครที่มึงขยันมีไฟใจแรงนะ มึงทำเหอะมึงเชื่อกู
กับไอ้ไม้บอกว่ายังไม่รู้อายุฝั่งตรงข้ามนะครับ
อ้าวโอเคเอาเอาไปไปไปเอาทีนี้มาฝั่งอีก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 ฝั่งบ้างอีกฝั่งบ้างใครพูดแล้วย้ายมาฝั่งนี้อ่าใครพูดแล้วฝั่งนี้ เออใครพูดแล้วฝั่งนี้
เกือบจะมาเข้าตาย
อ่าพูดมาพูดมา
ต่อไอ้ยี่ห้าครับ
เลย เออต่อยี่ห้าเอาไปจำไว้
สมดำจะเข้ายี่สิบเจ็ดแล้วครับ
อ่าสมดำมา มา
ทะเลยี่สิบหกครับ
อ่าทะเลยี่สิบหกมา
ทัดยี่สิบครับ
ใครนะ
ทัดครับทัดทัด
ทัดไหนวะ
ไทยคานอ่ะพี่ไทยคาน
อ๋อโอเคทัดโอเคไอ้ไทยคานโอเคไอ้ทัดเรียกไอ้ทัดโอเคเอาไป
ครับยี่สิบสาม
โอเคไป
พาครับพี่ยี่สิบสาม
อ่าไอ้พาพี่น้องชอน
ทิวยี่สิบสองครับ
ใครนะชื่อเลยนะ
แมทธิวครับ
แมทธิวแมทธิวยี่สิบสองโอเคมา ฝั่งมึงก็ควรแนะนำตัวด้วยพี่เขาแนะนำกันไปหมดแล้วเฮ้ยน้องคิวไอคิวเนี่ยกูว่ามันจะเป็นดูทรงน่าจะแบบว่าเด็กเก็บกดพูดน้อยนะฝากด้วยนะอันนี้นะ ไอจาลืมหน่อยดิต่อไปพูดดิ
อยู่ไหนพี่
เดี๋ยวส่งมาอยู่กับไอ้คิด
ไอรูยี่สิบสองโอเคต่อไปมา
ฟินนวยยี่สิบแปดครับ
อ่าฟินนัวยี่สิบแปดคนสุดท้าย
ลิตเติ้ลยี่สิบเจ็ดครับ
เออแค่นั้นเองแต่ถ้าที่พวกมึงก็อยากให้ แค่นั้นไม่มีอะไรแล้วอยากให้ขอให้พวกมึงรักกันแล้วก็ไปสนุกกันหน่อยเว้ย
ไม่พูดเลยอ่ะ
แค่นั้น
อยากรู้อย่างหนึ่งอ่ะพี่
อ่ะว่าไป
ตอนตอนนี้ตอนนี้มีฮึมกับใครบ้างเนี่ยพี่
แก๊ง
ตอนนี้มีฮืมกับใครบ้างเหรอ เอ่อถ้ามีฮืมก่อนหน้านี้มันมี show match ของทางเมืองจัดขึ้นเกี่ยวกับโปรโมชั่นบายพาสที่เจอซินาต้าก็หลังจบจากซินาต้าก็มีประเด็นกัน ยาวๆกันมานิดหน่อยแล้วก็มีที่โดนเล้าในร้านอ่านู่นนี่นั่น ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะคงมีได้เล่นกับซินาต้าอีก คิดว่าแล้วก็ วิปริตเล่นไปล่าสุดก็แพ้มา ตอนนั้นที่แล้วก็โดนยุบแก๊งเลยไม่พร้อม
ถ้าโดนเขาด่านี่เราห้ามไปด่ากลับถูกไหม
จริงๆแล้วตอนนี้ก็คงคิดว่าน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นก่อนเราจะเคลียร์ไปทีละแก๊ง ไม่อยากรับหลายมือ แล้วมึงอะมีไหมมึงมีใครพูดดิ
มีครับพี่
พูดปะพูดชื่อเลย
มีกับซินครับ
อ่าโอเคงั้นก็ตรงตรงรุ่น
ที่ร้านแดงพี่
อ่าตรงรุ่นตรงรุ่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ระหว่างใช้ชื่อมูลเลอร์เนี่ยตอนในชุดเขียวเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวไปชิงสีแดงกับซินกัน ขอเออเดี๋ยวขอพร้อมๆหน่อยขออีกสักสี่ห้าวันหลังจากนี้ ถ้าถ้าโดนก่อนย้ำถ้าโดนก่อน เราจะพร้อมที่สุดเท่าที่เราจะพร้อมได้ถ้าแพ้ไม่เป็นไรรับครูดาวไปเดี๋ยวเราพร้อมกลับมาแล้วเดี๋ยวว่านใหม่
พี่ดามพี่ถามอะไรหน่อยได้ไหมพี่
ว่าไป
แล้วถ้าเรากลับไปขึ้นเซนเซนี่เราจะใช้สีแดงอยู่ไหม
ใช้เราก็ใช้สีแดงนั่นแหละ
มันมันใช้ได้ใช่ไหมเพราะแบบเราชิงมาถ้ากรณีถ้าแบบว่าอาพูดแบบอีเหี้ยเลยนะถ้าเราชนะซินนะเราได้ได้สีแดงมาเงี้ยเราก็เปลี่ยนใช้ตอนเซนเซได้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวอาจจะต้องปรึกษาวอตแคร์ว่ามันควรจะไปในทิศทางไหน ส่วนตอนนี้ เรามองไปที่เป้าหมายเดียวกันถ้ามึงโดนมันด่าร้านแดง เชื่อคนเหมือนกันมันด่ามึงมึงก็ด่ามันดิไม่เห็นยากเลย
อันนี้คือ
จริงๆเหรอพี่
มาถึงปัจจุบันใช่ไหม
เอาเอาแค่ซินใช่ไหมด่า
ก็แค่ซินเราโฟกัสที่ละแก๊งไงเราโฟกัสที่ละแก๊งเออเราโฟกัสที่ละแก๊งก็ส่วนแค่ซินก็พอ
ไหนไหนเมื่อกี้บอกกุ๊ก
พี่เราพี่จาถามว่าแล้วด่ามันก่อนได้ไหม
แล้วแต่พวกมึงตามสบายเพราะสุดท้ายมันก็จะต้องเล่นกันอยู่แล้ว
โอเคได้งั้นพรุ่งนี้โดนเลย
พี่พี่ครับแต่คือถ้าเกิดเราเปิดด่าเขาเลยก็คือเขาจะสามารถตีเราได้เลยนะเอาวันนี้นะพี่
ก็ไม่เป็นไร
ผมว่าเราแบบว่าให้เขาด่าก่อนให้แบบเขาด่าก่อนไหมแล้วเราค่อยว่ากันอีกที
เออก็ได้ก็ตามที่ต่อว่าก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเราตอนนี้เรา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 ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เราอาจจะอีกสัก สี่ห้าวันรอคน
ไม่ต้องรีบก็ได้
เออยังไม่ต้องรีบก็ได้เออเอากลมๆกลมๆกลมๆไปก่อนแค่นั้นเอง
วันไหนเราสี่สิบคนแล้วเราค่อยไปค่อยเปิดด่าค่ะ
เออแค่นั้นก็ตอนนี้เดี๋ยวมีอ่าแพนกับโจไปต่างจังหวัด กับวันที่เท่าไหร่นะสิบแปดสิบเก้าก็อีกสองสามวันแล้วก็ใครอีกนะ อีกคนนึงอ่ะ ไอโอปี้อ่าแล้วก็ ไอเหลือใครนะมินยู กับโฟกปะใช่ปะ
ใช่ครับมินยู
โอเค
ยังไม่ได้เข้า
สล็อตโอเคครับที่แจ้งสล็อตเท่านี้ตามนี้เลย เท่านั้นแค่นี้แหละครบแล้ว ใครมีใบลงใบเหลืองแล้วก็เออเอาเฟยพูด
อย่าพูดเรื่องแบบแก๊งเรามันมีคน stream เยอะระวังแบบเรื่องคำพูดหน่อยนะ
อืม
บางเรื่อง
ใช่ ไม่ได้กล่าวหาหรือว่าอะไรใครแค่ระวัง
เรื่องเรื่องย้าย land เอาไง
เดี๋ยวเราจะย้าย land แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับเออเดี๋ยวเราจะย้ายคิดว่าน่าจะไปเราจะไป land ไหนนะ เราไม่อยากหาปัญหาหรือว่ามาให้ คนอื่นเขาลำบากใจเราเราอยู่กันเยอะด้วย ใคร
แลนขาวแลนขาว
อ่ะแล้วก็กูเตือนอีกเรื่องหนึ่งนะที่มึงต้องระมัดระวังกันเมื่อวานเด็กในแก๊งกูโดนแบนไปละ แดงไม่รีใบ ก็เคสเดียวกับคนที่คนในเมืองเคยโดนแหละ แต่แม่งปลดอีกทีก็ปีใหม่ด้วยนะซึ่งตอนนี้แม่งเพิ่งเดือนหนึ่ง ก็อีกสิบเอ็ดเดือนอ่ะ ซึ่งน้องมันก็เพิ่งขึ้นปืนสี่ใบนาไนท์ใบแถมมีเนโรติดไปคันนึงด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้ก็โดนไปแล้ว ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันมันง่ายๆเลย คือมันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมันแค่แบบพยายามจะสื่อว่าอะไรนะไอแพทอยู่วะ
กระสุนหมดพี่
เออกระสุนหมดแค่นั้นเองก็แบบเออหยอกล้อเพื่อนแก๊ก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 เออและไอตัวฟังก็ไม่ค่อยได้ยินหูไม่ดีมั้งเดินมาใกล้ๆเรียบร้อยปืนตบหน้านาโนขึ้นนาไนท์ขึ้น แล้วก็หน้าคนอยู่ในเหตุการณ์เขาคิดว่าเออคงแบบว่ามึงปั๊มอะไรประมาณนั้นก็แจ้งไปเรียบร้อยบินไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็เสียใจแล้วก็ไม่อยากซ้ำเติมน้องแค่นั้นเองแต่ก็มันเป็นข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นพวกมึงก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้กันหน่อยแค่นั้นเรื่องปืนตบแล้วนาไนท์ขึ้นอ่ะแค่นี้เลยระวังนะขอให้ทุกคนสู้ๆเท่านี้ที่จะคุยเริ่มส่งของตั้งแต่เสาร์หน้าเป็นต้นไปหนึ่งล้านห้ากุญแจสามดอก
งั้นพี่จับจับยี่สิบคนแบ็คบ็อกถูกไหมแบ็คบ็อกอะ
ไอ้ดอกแบ็คบ็อกเล่นไหมวันนี้
เล่นหมด
โอเค
งานงานเออเดี๋ยวก่อนงานงานแก๊งงานแก๊งเราจะอยู่วันไหนนะงานแก๊งปกติเราอยู่วันไหนนะ
เสาร์อาทิตย์
เออปกติงานแก๊งอยู่เสาร์อาทิตย์เดือนหนึ่งลากี่วันนะ
แต่วันเสาร์เราเช็คชื่อ airdrop ลูก
ลูกแรกลูกสามทุ่มเออแค่นั้นเนอะ
ลูกแค่ลูกเดียว
อืมส่วนแลนเราจะไปยืนแลนไหนขอ
เอาไหมพี่
ฟ้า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 
ฟ้าฟ้า
ฟ้า
เหนือไปฟ้า
ฟ้า
ผมว่าเวลาเวลาเราประชุมริมเดมันมัน
เออก็ก็เป็นบรรยากาศได้ดีอ่าโอเค
มี เอ็น วัน เค อยู่อะพี่แก๊งเดียวมั้ง
ไม่เป็นไรเราไปอยู่อยู่ฟ้าโอเคงั้นเราจะไปอยู่ฟ้านะไปมูฟเลยเจอแลนฟ้าเอ้ยแล้วแบ็คบ็อกมันฟรีอย่างเงี้ยเราก็ไปเอาได้ดิวะ
มันไม่ฟรี
ไม่น่าฟรีหรอก
ไม่ฟรีเหรอ
แต่คือว่าไอ้นี่นะครับแต่คือลูกแรกอ่ะมันมีแค่สองลูกนะไอ้ลูกทุ่มครึ่งอ่ะ
อืม
ใช่ปะเพราะว่าก็คือถ้าเกิดมันมีแค่สองลูกก็คือลานกิจอ่ะมันจะเป็นซินอยู่แล้วแต่ทีนี้เหมือนยิปก็จะมาลูกไอ้สนามบินล่างแต่คือถ้าเกิดเราไปได้ลูกสองครึ่งอ่ะคือลูกโอเพียม
งั้นเอางี้เอางี้ไปชนไปชนซินหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปชนซินหน่อยเจอแลนฟ้านับนับคนแลนฟ้าเลย
แลนฟ้าคัดคน
ไปคัดคนไปนับคนแลนฟ้าเลยสาวๆอยู่ไหมสาว
ครับ
ๆพี่จะบอกว่าเดี๋ยวพี่จะย้ายแลนไปยืนแลนแลนฟ้านะเพราะว่าตอนเนี้ยคือแก๊งพี่เนี่ยส้นตีนเยอะกลัวแบบว่ามันจะมีปัญหาปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเดี๋ยวเขาจะมองว่าช่วยเหลือหรือว่าพรรคพวกเดียวกันแล้วก็ไม่อยากให้เราจะต้องมาซวยตรงนี้ไปด้วยแต่เดี๋ยวถ้าสมมติหลายๆอย่างมันขี้คายเดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็ต้องย้ายกลับมาแต่ตอนนี้ก็คงแบบอาจจะต้องแบบไปประชุมประชุมหรืออะไร private กันตรงนู้นก่อน
ได้ครับได้
สู้ๆทุกคน
เราเราอยู่ฝั่งทางทะเลนะทางทางทะเลดีกว่า
มันมีโนตรงโนซอฟอะพี่มันจะไม่มีคน
ไม่ได้รออยู่
อะไรนะ
แล้วตรงไหนวะเล็กเอา
ต้องมีอะไรนะ
ตรงที่เพื่อนมันยืน
ซ้ายของแลนซ้ายของแลน
ตรงที่เพื่อนยืน
ยืนตรงกลางเลยฝากด้วยดูแลด้วย
ตรงวิชั่นผม
ได้ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยไม่มีคนยืนพี่โนซอฟมันยืน
ทำไมมันสตาร์ทรถไม่ได้อะ
ไปทางตู้แดง
โอเค
วิชั่นวิชั่น